สวัสดีค่ะ อยู่กับใครคะ หนู พูดหน่อย
ปามค่ะ สวัสดีค่ะ
หลิวค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมในกล้องนี้มันดำเลยอะ
นี่
วันนี้เราก็มากินหมู
นี่เดี๋ยวเราให้ดู
นี่
สิ่งที่เราซื้อไปของไปบ้านเตอร์
เดี๋ยวเราจะไปบ้านเตอร์แล้วส่งไป
นี่นะคะใช่ค่ะ
ดูนะคะแล้วก็มาดูกันนะคะว่าเราจะมีตังค์จ่ายกันหรือเปล่า
ค่อยส่งไปให้เตอร์ตัดต่อ
หรือว่าเราต้องไปโรงพักกันหรือเปล่า
ใช่ วันนี้เรามาเปิดบิ๊กซีค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
Hour later.
เรากำลังจะจ่ายตังค์กันค่ะ มารอดูว่าจะได้ไปโรงพักใช่ไหม
เปิดไงวะ เปิดแล้วนะ
กูว่าให้พนักงานเปิดไหม
เออ
รออยู่ค่ะ
ไปเรามาดูกันไม่มีคนเลยอะ
เออ ใช่ไม่มีคน
กิน MK ต่อนะคะเราจะกิน MK ต่อ
ใช่อันเนี้ยเขาไปกินน้ำซุปเอ็ม
กินเข้าไปนะเออ สั่งแค่หมูจานผักจาน
นี่ค่ะ ตอนนี้เราถึงบ้านคุณนี้แล้ว
ดูนะคะ
เรา warp มาจากไหนคะหลิว จากบิ๊กซี
เราวางมาจาก
ขอนแก่นค่ะ เราไปขอนแก่นนะ
บางขนาด
ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านคุณเตอร์เตอร์แล้ว
พูด
แล้วเราก็ลองหมูกระทะมาส่ง
อ่ะแนวนอนนะ
กี่โมงคะ พูดไปเลยค่ะ กี่โมง
เที่ยงค่ะทุกคน
หนึ่งสอง
ใช่
ตอนนี้
สาม
มาตั้ง
คือสิบเอ็ด
ลักษณะของ
เที่ยง
โมง
สว่าน
แล้วเราก็หิวมากเลยไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่ ดูเราจะกินหมูดิบกันดีคะ
ใช่ค่ะทุกคนนี่ค่ะของ
เหมือนเขาไม่รู้ว่าเราถ่ายวิดีโอ
เออ
อยู่อยังเงียบต้องจริง
นับ
หนึ่งสอง
ๆเราเสียงดัง
ลักษณะของสว่านนะคะ คล้ายปืนมีด้ามจับนะคะ ด้านล่างของด้ามจับจะเป็นที่ใส่แบตนะคะส่วน
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราทำอะไรเสร็จแล้ว เรากินหมูกระทะเสร็จแล้วใช่ไหม
ตัวเราเจอ
นี่ค่ะมือตัดต่อนะ
กัน แน่นอนนะ
ใส่ยังไง เราหน้าจอก็มันได้ วันนี้นะคะ ก็เพียงเท่านี้ บ๊ายบายเร็วไปคลิป
บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย